ราคาขึ้นค่ะ
ครับ
แพงมาก
อืม ราคายังไงบ้างครับ
ราคาเพิ่มเป็นสิบตังค์ล่ะ ขึ้นมายี่สิบตังค์ล่ะต่อลูก
อืม
แพงมาก
ตก ตกลูกเท่าไหร่ครับตอนนี้
ห้าบาท
เบอร์ อันนี้
เบอร์ศูนย์ห้าบาท
ฮะ
เบอร์สี่สี่บาท เบอร์ศูนย์ห้าบาท เบอร์หนึ่งสี่บาทห้าสิบ
ครับ
เบอร์สามสี่บาทสามสี่บาทสี่บาทสามสิบ
อันนั้นอันนั้นเบอร์อะไรสี่บาท
อันนี้เบอร์สามสี่บาทสามสิบเบอร์สองสี่บาทห้าสิบ
ฮะ
เบอร์หนึ่งสี่บาทเจ็ดเบอร์ศูนย์ห้าสิบบาทสิบลูก
อืม อืม
ห้าสิบห้าบาท
ปกติลูกค้านี่เขาเขาสั่งประจำอยู่ไหมฮะ
ทานประจำค่ะ
ลูกค้าว่าไงบ้าง
แพงค่ะ แพงมาก ได้กำไรถาดละห้าบาทเองได้ไม่เยอะ แต่สักลูกก็ไม่มีกำไรแล้วค่ะ ราคาแผงก็ลดไปร้อยสี่สิบร้อยสามสิบร้อยยี่สิบห้าบาท ถ้าซื้อเป็นแผงมันก็จะได้ถูกกว่า ถ้าซื้อเป็นลูกมันก็ราคาปกติ ถ้าซื้อเป็นแผงมันก็ถูกกว่า ได้กำไรแผงละห้าบาทค่ะ
อืม
ได้ไม่เยอะค่ะ ถ้าแตกสักลูกก็ไม่มีกำไรแล้ว ได้กำไรยากค่ะ
ที่นี่โรงงานน้ำดื่มสิงห์เราปิดทุกขั้นตอนการผลิต ปิดเพื่อให้มั่นใจในความสะอาดด้วยการตรวจสอบตัวอย่างน้ำตลอดทุกชั่วโมง ปิดโอกาสการปนเปื้อนด้วยการบรรจุในเวลาอันรวดเร็ว ปิด เพื่อให้คุณได้เปิดเป็นคนแรก น้ำดื่มสะอาด น้ำดื่มสิงห์
มีดีชัดกว่าที่นึก ลึกกว่าที่คิด